นะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะโฟร์เดมอนเกมเมอร์นะครับผม นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Dragonica นะฮะ ค่ายเดียวกับ WarZ นะฮะที่เปิดใหม่ฮะ ที่ Extreme นะ มาสร้างนะฮะ นี่ต้องมีมนุษย์ด้วย20ขึ้นไปฮะมันถึงจะสร้างได้นะฮะ นะทำการเล่นเลย ตัวอะไรดี เอาตัวอะไรดีวะ พักไม่แป๊บ <laughs> ตัวอะไรดีฮะ อาชีพอะไรดีวะ เอาขอเป็นดาบแล้วกันนะฮะ โอเค ขอพิมพ์ชื่อแป๊บ เอาแค่นี้พอ ได้ด้วย ก็โอเคนะมาเล่นกัน วันที่11เมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะฮะ ผมไม่ค่อยได้จะเล่นนะฮะ โอเค กดตรงนี้เลย กดรัวๆนะฮะ มาเล่นเกมนี้กันนะฮะ บอกตรงๆเลยว่ามันกลับมาเปิดใหม่นี่ สนุกแน่ฮะ คนเล่นก็เยอะอยู่ นะฮะ quest แรกของเกม อะไรวะ มันก็แค่หมา จิบจิบจิบเลยฮะท่านผู้ชมฮะ เพิ่งเป็นแกน JS มาฮะมันกดตัว Z ตี <laughs> ที่เขาให้กดตัว X นะ โอเค ผ่านนะฮะ แล้วก็รอมันนะฮะ เราก็จะพาไปวิ่งสัก 4-5 quest นะ โอเค <coughs> กดตัวแซดวามนะ จะบอกทำไมวะ ดูแผนที่ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ มันมี quest อะไรมั่ง ถ้าขึ้นแบบรูปนั้นนะ ส่ง quest quest สนทนา
무슨 일인가? 무슨 일인가?
ไม่มีนะ
색깔이 왠지
นะเขาแบบนี้นะ สำหรับ quest แรกนี้นะฮะ เขาแบบนี้เลยนะฮะ โอเค นะฮะ มันก็จะมีมาให้คุย F1 ไป กดรับ กด F1 ตรงนี้ เอากดรัวผิดเนี่ย ให้ไปสนทนาอยู่นะ โอเค เวลอัพอะ เดี๋ยวค่อยอัพฮะ
무슨 일인가? 무슨 일인가?
มีดาบ เวล5มั้งเนี่ย มีของใส่ฮะ
마을 이 너무 어수선해.
โอเค จัดของ เวล5มันจะเปิดกล่องได้ โอเคนะ อะไรเนี่ย มันให้ไปไหนเนี่ย กูระเพีย อ๋อ มันให้ ลงดันนะ นี่นะ quest หนึ่ง โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาลงดันกันให้ดูแค่ดันเดียวเองนะ <laughs> ระยะห่างแป๊บ ไอ้เหี้ยมันเล่นง่ายกว่าเวทเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สนุกมากนะเกมเนี้ย โอเคฮะ บอสก็กด ESC ฮะ รัวๆเลย มา หาบอสกันเลย โอ้เจ็บจัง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  เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลย เวล100ของค่ายากอยู่นะ เราก็เวล3อะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะสำหรับด่านแรกของผมนะฮะ <coughs> ก็เก็บยาไปนะฮะ โอเค มีคนประกาศขายพรีเมียม 430G เงินมาของไป เงินมาของไปกด Enter รัวเลย โอเค กางเกงสายนักธนูนะ Archer นะฮะ โอเคฮะ เวล3เราเวล3แล้วนะ สามารถเปิดได้เงินมาหนึ่งเงิน <coughs> skill อันนี้มา skill บันมาฮะ อ๋อโอเค โอเคฮะตามเทคนิคผมนะฮะ โอเคฮะ ก็เดินไปส่ง quest ในเมืองนะฮะ เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> ทางเป็น Mission Impossible เห็นเขาเวล5 50 60 กันหมดแล้วนะฮะ เกมนี้
무슨 일인가?
โอเค
무슨 일인가?
ก็รับเปิดนะไปลง F5 นะฮะ แต่ผมก็จะขอไม่ลงนะผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ทั้งกดไลค์ Subscribe ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ กันด้วยนะครับ <coughs> ขอบคุณครับ